กราบเรียน ท่านประธานที่เคารพ กับผมพลเอกยอดยุทธบุญญาธิการสมาชิกวุฒิสภา ในฐานะประธานคณะกรรมาธิการคมนาคม ซึ่งได้รับมอบหมายให้ไปศึกษาพรบ จราจรทางบกฉบับที่พ.ศ.ครับซึ่งเป็นพรบที่เกี่ยวข้องโดยตรง กับการคมนาคม คณะกรรมาธิการได้ศึกษาแล้ว มีข้อสังเกตหลักๆนะที่จะนำเสนออยู่5ประเด็นหลักนะครับ ประเด็นแรก ในพรบฉบับนี้ ได้มีการยกเลิกคำสั่ง หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 22 และ 46/2548 ซึ่งในพรบ ในคำสั่งคสช.ทั้งสองฉบับนั้น เป็นคำสั่งที่ มีประสิทธิภาพมากนะครับในการที่จะแก้ปัญหาในเรื่องของ การแข่งรถในที่สาธารณะซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญ แต่ว่าพรบจราจรทางบกฉบับที่พศ.เมื่อไปยกเลิกคำสั่งคสช.แล้วนะครับ รายละเอียดที่นำมาลงในพรบฉบับนี้เนี่ยมันเบาบางมากเลยนะครับผม ไม่แน่ใจว่าออกไปแล้วเนี่ย มันจะมีปัญหา ในเรื่องการแข่งรถในที่สาธารณะเนี่ยมากขึ้นหรือเปล่า ผมจะยกตัวอย่าง ในคำสั่ง สองฉบับที่ถูกยกเลิกไปนะ ได้ มีอำนาจในเรื่องของ การยึด นะรถชั่วคราวการจับผู้ที่แข่งรถเนี่ยไปอบรม นะการปรับ สำหรับผู้ผลิตโรงงานมียึดใบอนุญาตถอนใบอนุญาตนะการเรียกผู้ปกครองมาทำทันบน นะการ ลงโทษผู้ปกครอง แต่ว่าในพรบ หลังจากที่ยกร่างมาแล้วเนี่ยเหลือจะแค่ผู้ประกอบการนะแล้วก็เขียนไว้ว่าถ้า ผู้ประกอบการ ชี้แจงไม่ได้ว่ามีส่วนเกี่ยวข้อง นะอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่เบาบางมากก็ยังเสียดายว่า หลายเรื่องที่เป็นเรื่องหลัก นะ โดยเฉพาะการอย่างยิ่งผู้ประกอบการอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ ผู้ประกอบการนั้น ถ้าเราควบคุมได้นะ เราไม่ต้องไปควบคุมไอ้บรรดานักแต่งรถหรอกเพราะว่าไอ้ผู้ผลิตเนี่ยมันผลิตออกมานะแล้วก็เอามาขายเหมือนกับยาเสพติดนะถ้าเราจับโรงงานได้แล้วไม่ต้องไปตามจับไอ้พวกแหล่งขายนะครับอันนี้ก็คล้ายกัน ผมได้สอบถามเหตุผล ที่เขาแก้ที่เขายกเลิก คำสั่งคสช.เขาบอกว่าคำสั่งคสช.นะออกมาไม่ชัดเจน คือ พูดว่าคำมั่วสุม นะไม่ได้บอกว่ามั่วสุมตั้งแต่กี่คนเพราะนั้นพรบฉบับนี้ก็เลยใส่สาระสำคัญว่ามั่วสุมตั้งแต่5คันขึ้นไปอันนั้นคือเหตุผลหลักที่ยกเลิกคำสั่งคสช.ผมอยากจะเรียนถามว่า คำสั่งคสช.เขาใช้คำว่ามั่วสุมนะ เขาให้ดุลพินิจท่านว่ากี่คันก็ได้2คันก็มั่วสุมแข่งรถ2คันได้แข่งรถ4คันได้ ถ้าพรบฉบับนี้ออกไปผมอยากจะเรียนถามว่า ถ้าผมไม่แข่งรถ4คันเนี่ย ท่านจับได้ไหมถ้าใช้กฎหมายอะไร เพราะพรบฉบับนี้บอกว่า คำว่ามั่วสุมต้อง5คันขึ้นไปเดี๋ยวท่านตอบไปชัดเจนนะครับ ว่าท่านเอาเหตุผลอะไรผมฟังท่านอภิปรายตั้งแต่สสแล้วท่านอ้างอิงกฎหมาย พรบมั่วสุมฉบับอื่นมันคนละเรื่อง นะท่านบอกว่าต้องเทียบเคียงกับการมั่วสุมในกฎหมายฉบับอื่นต้อง5คนขึ้นไป แต่อันนี้ท่านเขียนว่า5คันเพราะฉะนั้นต่อไปผมเสนอแน่เลยครับแข่งรถ4คันไม่ผิด นะฮะต้อง5คันขึ้นไปถึงผิดเดี๋ยวท่านช่วยชี้แจงให้ชัดเจนด้วยว่า ทำไมถึงต้องเป็น5คัน ทำไม2คันไม่ผิด3คันไม่ผิด4คันไม่ผิดผมเป็นจับเป็นกลุ่มๆแล้ว4คันไม่ผิดหรือไม่ อันนี้ประเด็นสำคัญผม ยังติดใจอยู่ในเรื่องของที่ท่านไปยกเลิกคำสั่งคสช.ความจริงท่านออกกฎหมายให้ล้อคำสั่งคสช.แล้วยก เอาคำสั่งคสช.ไว้ประกอบเอาไว้แก้ปัญหา ในการยึดรถก็ดีในการจัดไปอบรมก็ดี ในการยึดใบอนุญาตถอนใบอนุญาตของผู้ผิด อันนี้ไม่มีเลยนะครับในพรบฉบับนี้ เดี๋ยวท่านลองให้ข้อมูลผมถามท่านในที่ประชุมมาหลายครั้งแล้วนะครับ ต่อไป ประเด็น ที่สอง นะของพรบฉบับนี้ เหตุผลหลักก็คือ การที่ท่านต้องการที่จะออกกฎหมายเพื่อตรวจ ผู้ที่ ขับขี่รถ นะแล้วก็ไปประสบอุบัติเหตุจนหมดสติ นะไม่สามารถที่จะเป่า วัดแอลกอฮอล์ได้อันนี้ก็เห็นด้วยนะครับ เห็นด้วยแต่ ในหลักการนั้นในกฎหมายนั้นท่านเขียนไว้ในร่างมาตรา 6 ว่า ให้อำนาจพนักงานสอบสวน มีอำนาจขอให้แพทย์ที่เกี่ยวข้องทำการตรวจพิสูจน์บุคคลดังกล่าว นะครับ ก็คือ สรุปแล้วเจ้าที่ตำรวจเนี่ยมีอำนาจที่ใช้ดุลพินิจ ว่าจะตรวจหรือไม่ตรวจก็ได้ ทางคณะกรรมาธิการยัง มีความเห็นว่า น่าจะต้องกำหนดให้เป็นหน้าที่เลยนะครับของพนักงานสอบสวนที่จะต้องนำ ผู้ที่ เกิดอุบัติเหตุและหมดสตินั้น ไปส่งแพทย์เพื่อตรวจ หาสารเสพติด นะในร่างกาย โดยไม่ใช่ให้อำนาจเจ้าที่ ใช้ดุลพินิจผมยกตัวอย่างเหตุการณ์เมื่อเร็วๆนี้เกิดที่ภูเก็ตท่านก็คงจะทราบ นะ ถ้าหรือเหตุการณ์คดีดังที่เกิดขึ้นในกรุงเทพ ถ้าเราสามารถตรวจสารเสพติดได้เนี่ยข้อกฎหมายระหว่างขับรถเกิดอุบัติเหตุ โดยประมาทกับ มีสารเสพติดเนี่ยโทษมันต่างกันมากนะครับเพราะนั้นต่อไปเนี่ยเจ้าที่มีอำนาจล้นฟ้าเลย ขับรถราคาแพงผมไม่ตรวจนะรถอื่นๆถูกตรวจหมด มันจะเกิดการใช้ดุลพินิจซึ่งคณะกรรมาธิการก็เป็นห่วงในเรื่องนี้ว่าสรุปแล้วท่านจะเขียนกฎหมายให้มันชัดเจนลงไปได้หรือไม่ ท่านไปห่วงอะไรนะครับ สารเสพติดในร่างกายสำหรับคนดื่ม นั้นเราเห็นว่ามันมีปัญหามากมายเราเห็นด้วยที่จะต้องเอาจริงเอาจังนะครับเพราะนั้นผมคิดว่าควรจะให้เป็น หน้าที่นะคือทุกรายต้องตรวจหมด เงินตรวจท่านไม่ต้องห่วงครับผมติดตาม กองทุนกปท.อยู่ขณะนี้ กองทุนกปท.เนี่ยตั้งงบไว้ในปีที่แล้วปี63เนี่ยถึง53 ล้านสำหรับตรวจนะปรากฏว่าใช้ไม่หมดนะเงินเหลือบาน เงินเหลือเยอะมาก เพราะฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วงค่าตรวจแต่นี้ท่านเขียนในกฎหมายว่าให้เบิกจาก กระทรวงการคลังก็ไม่เป็นปัญหานะสสก็แปรยติว่าขอให้เบิก ค่าใช้จ่ายจากผู้ที่ขับขี่ยานพาหนะได้หรือไม่ท่านชี้แจงว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เพราะนั้นเรื่องค่าใช้จ่ายในการตรวจเนี่ย ไม่น่าจะมีปัญหานะขอให้ท่านตรวจให้จริงจังตรวจให้ทุกรายอย่า เลือกหรือใช้ดุลพินิจในการตรวจนะครับ ประเด็นต่อไปประเด็นที่3ในร่างมาตรา7และมาตรา8ที่ท่านไปแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา123และ 123/1/2/1/3 นะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องของ การใช้เข็มขัดนิรภัย เข็มขัดนิรภัยเนี่ยเราเห็นตรงกันนะครับว่ามันช่วยได้เยอะได้มาก แต่ท่านไปเขียนบอกว่านะครั้งแรกนะฮะครั้งแรกที่ท่านร่างมานะท่านเขียนบอกว่า ถ้าขับไม่เกิน80กิโลเมตรไม่ต้องคาดเข็มขัดนิรภัย นะถ้าเกิน80กิโลเมตรถึงคาด ท่านเอาเกณฑ์หมายถึงว่า80กิโลเมตรคือในเขต เทศบาลขับไม่เกิน80กิโลเมตร นะสรุปแล้วเขตเทศบาลก็คือไม่ต้องคาดถ้าออกนอกเขตเทศบาลเมื่อไหร่ก็คาดเพราะนั้นท่านขับรถไปเชียงใหม่เนี่ย เดี๋ยวก็ท่านคาดเดี๋ยวก็ถอดเดี๋ยวก็คาดนะเพราะว่ากฎหมายเขียนว่าอย่างนั้น ผมไปดูแล้วพอไปถึงสส ก็คงติดใจเหมือนกันว่า เดี๋ยวจะต้องคาดเดี๋ยวจะต้องถอดเพราะว่ามันเดี๋ยวก็เกิน80เดี๋ยวก็ไม่เกิน80เขาก็ไปแปลยติมาว่า ในเรื่องนี้นะให้เป็นอำนาจของหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรประกาศกำหนด ผมว่ายิ่งหนักไปใหญ่นะฮะ หัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรทุกจังหวัด มีหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรหมดเพราะนั้นทุกจังหวัดไม่กำหนดเลย นะบางจังหวัดกำหนดว่าอันนี้ต้องคาดในเขตเทศบาลบางจังหวัดก็ไม่ประกาศ ผู้ที่ ขับรถเนี่ยผมว่า จะสับสนมากไม่รู้แล้วครับว่ากฎหมายที่ออกไปเนี่ยเมื่อไหร่ต้องคาดเมื่อไหร่ไม่คาด เจ้าที่ตำรวจก็จะใช้ช่องว่างในการที่ไปปรับจับ นะ ผมว่าจะต้องเขียนให้ชัดเจนนะครับ คณะกรรมาธิการยังมีความเห็นว่า ก็คาดไปตลอดเลยครับ80กิโลเมตรเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุผมว่ามันก็ หนักหนาสาหัสสากรรจ์นะ ระหว่าง80กับ90เนี่ย รถชนกันผมว่า ไม่ได้ต่างกันนะผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไม ท่านถึงบอก80ไม่ต้องคาดถ้าเกิน80เกิน80ไปออกนอกเขตเทศบาล90เมื่อไหร่คาด นะอันนี้ก็เขียนจดหมายแบบนี้ผมว่าผู้ปฏิบัติก็คงจะ สับสนแล้วก็จะเกิดช่องว่างในการที่แต่ละจังหวัดจะต้องไปออก คำสั่งหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจร นะหรือท่านจะให้ผบ.ตำรวจออกคนเดียว นะผมดูแล้วขณะนี้ทุกเรื่อง ในกฎหมายลูกท่านก็โยนมาให้ผบ.ตำรวจทั้งนั้นนะเดี๋ยวจะมีหลายเรื่องที่ท่านโยนมาให้ผบ.ตำรวจ ก็เป็นข้อสังเกตประการที่3ประการที่4นะครับ ประการที่4ในเรื่องของ มาตรา 123/1 วงเล็บ2นะ วงเล็บขอ อันนี้เป็นเรื่องของที่นั่งสำหรับ คนที่มีอายุไม่เกิน6ปีเด็กอายุไม่เกิน6ปีหรือความสูงไม่เกิน135นะอันนี้ท่านก็คงหวังดีนะเอาใจ WHO นานาชาติท่านบอกว่า เราจะต้องออกกฎหมายเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสากล นะผมก็เห็นด้วยนะครับมาตรฐานสากลแต่ต้องคำนึงถึงความเป็นจริงของสังคมไทยบ้าง นะท่านได้ออกกฎหมายว่า คนเด็กที่นั่งรถเนี่ยต้องมีคาร์ซีท เนี่ยก็ประมาณ 2,000 3,000 นะผมเช็คในราคาตามท้องตลาดนะไม่รู้ว่ามันจะมีถูกกว่านั้นหรือไม่ ก็จะเป็นปัญหาสำหรับคนที่มีรถ คนมีรถไม่ใช่คนรวยหมดนะครับ คนจนคนที่ผ่อนรถคนที่หาเช้ากินค่ำเขาก็จะต้องใช้รถ ในการประกอบธุรกิจของเขาแต่ท่านบังคับว่า เด็กจะต้องมีคาร์ซีททั้งหมดนะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่และผมถามว่าออกกฎหมายไปแล้วเนี่ย มันปฏิบัติได้หรือไม่ นะครับอันนี้ผมคิดว่าตอนที่เข้า ในสภาผู้แทนคงจะมีการโต้ติงกันมากท่านก็เลยไปปรับนะปรับมาจาก ผมไปดูเทียบระหว่างร่างที่เข้ามาที่วุฒิสภาครั้งแรกกับร่างที่ผ่านสสมา ท่านก็ไปปรับว่า หรือ มีวิธีป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุหมายถึงว่า ให้ใช้คาร์ซีท ถ้าไม่มีคาร์ซีทสำหรับเด็กนะก็จะต้องมีวิธีป้องกันอันตรายในกรณีที่เกิดอุบัติเหตุ โดย ให้ผบ.ตำรวจเป็นคนประกาศกำหนด ผมอยากจะรู้ว่าผบ.ตำรวจเนี่ยจะประกาศกำหนดอย่างไร นะวิธีประกาศกำหนดที่ป้องกันในกรณีที่ไม่มีคาร์ซีทเนี่ย เอาอะไรมากั้น นะสมมติว่าท่านบอกว่าถ้าอุ้มลูกอยู่ถ้ามีคนอุ้มลูกก็ไม่ต้องใช้คาร์ซีท ท่านขับรถเกิน90 กิโลเมตรไปต่างจังหวัดเนี่ยท่านต้องคาดเข็มขัด และคนคาดเข็มขัดเนี่ยถ้าอุ้มเด็กอยู่นะมันอุ้มได้ไหม ผมไม่รู้อุ้มยังไงหรือท่านจะประกาศกำหนดยังไงเดี๋ยวท่านช่วยชี้แจงหน่อยว่า ท่านไปเขียนอย่างนี้ผู้ปฏิบัติเนี่ยจะปฏิบัติได้อย่างไรผมก็ยังสับสนอยู่ในวิธีปฏิบัตินะแล้วก็ให้อำนาจผบ.ตำรวจไปประกาศกำหนดหมดละ ผมไม่รู้ว่าท่านมีเวลา120วันที่จะไปออกกฎหมายลูกอีกประมาณเกือบ20ฉบับในพรบฉบับนี้จะออกทันไหมท่านไปเขียนไว้ว่ามาตรา40เพิ่มเวลาให้กับ ทางตำรวจอีก120วันเป็น240วัน นะครับ แล้วก็กฎหมายฉบับนี้เป็นพรบเกี่ยวกับการเงินท่านให้อำนาจให้เวลาวุฒิสภาเนี่ย แค่30วัน ขณะนี้เหลืออีก2สัปดาห์ผมไม่รู้แปรยติ7วันใครเป็นกรรมาธิการชุดนี้นะครับประชุมทุกวันตั้งแต่เช้ายันเที่ยงคืนยังไม่จบ เพราะว่ามันต้องเสร็จภายในวันที่21เดือนนี้ อันนี้คือกฎหมายที่มีความสำคัญนะครับก็ขอให้ท่าน ดูให้ละเอียดให้รอบคอบอย่าให้เกิดผลกระทบ ต่อผู้ปฏิบัติ ครับประการสุดท้ายแล้วครับผมพยายามให้ตรงประเด็นที่สุด ประการสุดท้ายเรื่องโทษเนี่ย ท่านเพิ่มโทษ ในกฎหมายฉบับนี้นะฮะเพิ่มโทษประมาณ4เท่า ยกตัวอย่างมาตรา148เดิมโทษปรับ500เป็นปรับ ไม่เกิน 2,000 มาตรา149เดิมปรับไม่เกิน500เป็นปรับไม่เกิน 2,000 มาตรา153เดิมปรับไม่เกิน 1,000 เป็นปรับไม่เกิน 4,000 มาตรา145เดิมปรับไม่เกิน 1,000 เป็นปรับไม่เกิน 4,000 มาตรา158เดิมปรับไม่เกิน 2,000 เป็นปรับไม่เกิน 5,000 ในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้ ท่านออกกฎหมายมานะโทษปรับเพิ่มขึ้นอีก4เท่า พี่น้องชาวประชาชนฟังแล้วก็อาจจะไม่ตกใจท่านบอกไม่เป็นไร เดี๋ยวทางผบ.ตำรวจจะประกาศกำหนดเป็น ขั้นเป็นตอนว่าโทษไหนครั้งที่1ปรับเท่าไหร่ครั้งที่2ปรับเท่าไหร่ แต่ ในเรื่องนี้ ผมว่าน่าเป็นห่วงขณะนี้ ในโซเชียลในสังคมเขาวิจารณ์กันมากนะครับเรื่องค่าปรับ เขาวิจารณ์บอกว่า ท่านไปเพิ่มค่าปรับเพราะว่าท่านได้ส่วนแบ่งค่าปรับท่านถึงเพิ่มท่านอยากได้ส่วนแบ่งค่าปรับมากใช่หรือไม่ท่านต้องทำความเข้าใจกับพี่น้องประชาชนด้วย ว่าค่าปรับปัจจุบันนี้ผมยกตัวอย่างนะครับ ท่านปรับ 2,000 บาทนะ 1,000 ท่านให้ท้องถิ่น นะอบต.อบจ.กทม.เอาไป 1,000 จาก 2,000 อีก950ท่านให้กับตำรวจ นะ อีกส่วนหนึ่งอีก49 บาท 50 สตางค์ ท่านส่งเข้ากองทุนเพื่อการสอบสวนคดีอาญา เหลือเข้าแผ่นดิน50 สตางค์ จากเงินปรับ 2,000 นะเพราะนั้นคนถึงบอกว่า ท่านเอาเงินค่าปรับเนี่ยไปแบ่งให้นายตำรวจยศพันโทลงมาเดือนละ10,000ต่อคน นะท่านก็เขียนใบสั่งไม่อั้นนะเพื่อที่จะได้ค่าปรับอันนี้ผมไม่ได้พูดนะผมว่าผมฟังมาจากพี่น้องประชาชนมาสะท้อนให้ท่านฟังว่า ท่านต้องชี้แจงให้ได้ ขณะนี้ มีการเรียกร้องมากให้ยกเลิกเงินรางวัลค่าปรับสำหรับตำรวจท่านบอกท่านกำลังพิจารณาอยู่ผมฟังว่ามีการกำลังพิจารณาอยู่มาประมาณหลายปีแล้วก็หวังว่าคงจะพิจารณาเสร็จในเร็วๆนี้นะครับในเรื่องของ เงินค่าปรับเพื่อป้องกันเสียงครหาว่าท่าน ต้องการที่จะเพิ่ม โทษมาอีก4เท่าเนี่ยในภาวะปัจจุบันนี้นะครับ แล้วก็ พี่น้องประชาชน ที่ถูก ใบสั่งนะเพราะบางอย่างเนี่ยมันปฏิบัติไม่ได้ท่านจะเขียนมาอะไรก็ได้อย่างเช่น คาร์ซีทอย่างนี้ นะการใช้โทรศัพท์มือถือ นะในการขับรถ นะท่านก็บอกให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปกำหนดมานะเดิมที่บอกว่า ถ้าใช้มือถือ โดยไม่ใช่พูดโดยมีหูฟังหรือมีบลูทูธเนี่ยได้ นะท่านก็บอกเดี๋ยวให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปกำหนดรายละเอียดก็ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าขอให้เขียน กฎหมายออกมาแล้วให้ประชาชนได้เข้าใจนะแล้วก็ให้มีความเป็นธรรม อย่าใช้ดุลพินิจให้มากกฎหมายบางฉบับออกมาแล้วทำไม่ได้ผมว่าก็ต้องพิจารณาให้รอบคอบว่า ทำได้หรือไม่อันนี้ก็เป็นข้อสังเกตหลักๆ5ประการก็ส่วนข้อสังเกตอื่นๆเดี๋ยวคณะกรรมาธิการคงจะ บรรจุอยู่ในข้อสังเกตหลังที่เราพิจารณากฎหมายฉบับนี้เสร็จก็ที่น่าเป็นห่วงคือเงื่อนเวลา นะเรามีเวลาเหลือ2สัปดาห์ นะคนแปรยติอีก7วันตามข้อบังคับ กรรมาธิการที่พิจารณาเรื่องนี้จะมีเวลาแค่7วัน ผมก็ไม่รู้ว่าถ้ากฎหมายฉบับนี้เป็นพรบการเงิน ถ้าทำไม่ทันนะมันจะมี ปัญหาอะไรเกิดขึ้นตามมาก็ขอฝากไว้เป็นข้อพิจารณาขอบคุณครับ